หิมะจ้ะหิมะ หิมะลงแล้วนะ You see มาย่างเที่ยวป่าเล่นหิมะเด้อนำกัน พี่ผู้พาท่องเที่ยว <laughs> ประพาสป่า มันบ่ทันได้ใหญ่
ถ้ามันบ่หนาวนี่
มันหนาวก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดให้มันออกหน้านี่ น้ำแข็งละลายมันก็บานหั่นน่ะ พอดีแกงตัวนั้น มันใส่ต้มยำ มันดอกบ่ใหญ่ก็เอา เอาโลด
มันบ่ได้มาอีกแล้วนะ มันหนาวปานนี้ น้ำแข็งลงปานนี้ มันไปเก็บเอาละดอกน้อยก็ได้
ปีหน้า เอาใหม่ ปีนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน